กลับมาติดตามรายการข่าวเด็ด News วันกันต่อนะครับ ไปกันที่เรื่องของปัญหาภัยแล้งกันบ้าง ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาบ้าง แต่ว่าในพื้นที่ภาคกลางเองนะครับ น้ำยังคงไม่เพียงพอต่อการทำเกษตรกรรมรวมถึงอุปโภคบริโภคด้วย นักวิชาการหลายท่านให้เหตุผลนะครับว่าส่วนหนึ่งเกิดมาจากปัญหาเอลนิโย แต่ส่วนหนึ่งเกิดมาจากปัญหาการบริหารงานบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาดของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาครับ
อิทธิพลจากปรากฏการณ์เอลนิโญซึ่งยังคงรุนแรงใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ซ้ำเติมปัญหาภัยแล้งใน ยี่สิบสอง จังหวัดของไทยให้โคม่าเข้าไปทุกขณะ ทั้งอุณหภูมิที่สูงขึ้นกว่าปกติ ปริมาณน้ำฝนที่ไม่ตกต้องตามฤดูกาลและลดน้อยลงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนหลากหลายแห่ง ทั้งเขื่อนภูมิพล และเขื่อนสิริกิติ์มีปริมาณน้ำเหลือน้อยที่สุดในรอบ ห้าสิบเจ็ด ปี และ สี่สิบ ปีตามลำดับ ขณะที่เขื่อนศรีนครินทร์เหลือน้ำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำเหลือเพียง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งอาจใช้ได้แค่เดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้น เช่นเดียวกับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของประเทศทั้ง สี่ แห่ง ที่มีน้ำเหลืออยู่เพียง หนึ่งพันหกสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หกเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำทั้งหมด ซึ่งหากระบายน้ำวันละ สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร จะมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรเพียง สามสิบสอง วัน ขณะที่คนกรุงเทพจะเหลือน้ำใช้เพื่อการบริโภคไม่ถึง สามสิบ วัน
นะฮะก็ห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน วันนี้เรามีพื้นที่ที่ปลูกไปแล้ว สามล้านสี่แสนสี่หมื่นไร่นะฮะอันนี้เราก็ยังดูแลให้เขา สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ในอัตราที่ สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แต่เมื่อตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าการระบาย สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยจะมีน้ำที่มีน้ำต้นทุนอยู่ใช้ได้ถึงประมาณปลายกรกฎาคมแต่เมื่อตรวจสอบแล้วปลายกรกฎาเนี่ยยังไม่มั่นคงนัก
นอกจากนี้อธิบดีกรมชลประทานยังระบุด้วยว่าอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตภัยแล้งในปีนี้อย่างหนักหน่วงเป็นผลสืบเนื่องจากความผิดพลาดในการบริหารจัดการน้ำของพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายรัฐในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่หวาดกลัวปัญหาน้ำท่วมจะซ้ำรอยเช่นเดียวกับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงสั่งการให้กรมชลประทานระบายน้ำในเขื่อนให้เหลือเพียง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างหรือคิดเป็นปริมาณน้ำที่ระบายทิ้งไปทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งถือเป็นการระบายน้ำที่มากที่สุดในรอบ สิบห้า ปี
กลายเป็นว่าในช่วงห้าหกห้าเจ็ดเนี่ย
โดยข้อมูลนี้สอดคล้องกับมุมมองของอาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐ
ซึ่งมันเรื่องผลผลิต
นักวิชาการจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ระบุว่า
วันนี้เรา ไม่ทันได้หมดนะ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลในขณะนั้นวิตกปัญหาน้ำท่วมจึงมีนโยบายสั่งระบายน้ำมากเกินไปทั้งที่ปริมาณฝนที่ตกลงมาก็อยู่ในเกณฑ์ปกติและยังมีการว่าจ้างบริษัทแห่งหนึ่งเข้ามาดูแลเรื่องการระบายน้ำการป้องกันน้ำท่วมเพียงอย่างเดียวแต่ไม่มีแผนรับมือกับปัญหาภัยแล้งแต่อย่างใดจึงมีผลกระทบถึงปีนี้ด้วย อาจารย์ณรงค์ชี้ว่าประเทศไทยล้มเหลวเรื่องการบริหารจัดการน้ำมาโดยตลอดโดยเฉพาะโครงสร้างการจัดการระบายน้ำระยะยาวซึ่งไม่มีเสถียรภาพ
คือคือดูเหมือนว่าตอน ตอน ผ่านมาตอนรอยต่อที่เห็นนะ
เพราะนักการเมืองที่เข้ามาเป็นผู้กำหนดนโยบาย
กำลังจะวางแผนระยะยาวจริงเนี่ยเราเรียนรู้จาก
มักจะคำนึงถึงผลประโยชน์ที่ตนเองจะได้รับเท่านั้นดังนั้นการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยในห้วงเวลาที่ผ่านมาจึงเป็นแบบ one way thinking หรือการคิดแบบทางเดียว
ของเรา
โดยคิดว่าเขื่อน
ของเรา
คือทางเลือกเพียงอย่างเดียวที่จะกักเก็บน้ำ
ว่าน้ำท่วม ทำแล้วได้
ทั้งที่ในสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน
รวมได้ อันนี้เราก็ไม่โทษใครนะแต่ว่าของเราเอง
ไม่มีพื้นที่ ซึ่งเหมาะสมสำหรับการสร้างเขื่อนโดยไม่ส่งผลกระทบกับประชาชนอีกแล้ว
เราเอง ของเราเจอภัยแล้งนะตามธรรมชาติ อ่าเสร็จแล้วพอเกิดปัญหาขึ้นมาปั๊บเราก็กลัว กลัวกลัวก็สวิงไปสวิงมายกอย่างว่าเกิดน้ำท่วมปีห้าสี่ใช่ไหม โอ้ก็กลัวห้าสี่มันต่อห้าห้าไงต่อห้าห้า ก็กลัวกลัวว่าห้าหกห้าเจ็ดจะท่วมอีก นะก็เกิดตื่นวิตกต้องวางแผนกันน้ำท่วมขนาดใหญ่เลยนะ เออคุณสังเกตดูตอนนั้นจะเรื่องการไปเอาใครมาทำโครงการน้ำอย่างโน้นอย่างนี้มีโครงการหลายหมื่นล้านแสนล้านนะ ตกใจกันใหญ่เรื่องน้ำท่วม นะเขื่อนก็ตกใจ ก็กลายเป็นว่าในช่วงห้าหกห้าเจ็ดเนี่ย มันเป็นช่วงที่ระบายน้ำออกอาจจะ มากที่สุดในรอบสิบปีเลยทั้งไป นะกลัวว่า มันจะท่วมไง นะก็เลยระบายออกขนาดใหญ่ นะก็ปรากฏว่าปีห้าหกห้าเจ็ดก็ฝนก็ตกธรรมดาไม่ได้ตกมากตกหมายนะว่าไม่ท่วมแต่เราระบายออกมากเกินไปแล้วมันจะมีผลกระทบไปถึงปีห้าแปด
<laughs>
ขณะที่นายกสมาคมชาวนาไทยมองว่าการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของรัฐบาลเป็นการวิ่งไล่ตามปัญหา
ซึ่งถามว่าผมมาอยู่ตรงนี้ผมก็ทำนาด้วยนี่ตั้งแต่
ขาดการวางแผนล่วงหน้า ไม่เปิดโอกาสให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งทั้งชาวนาและเกษตรกรได้เข้าไปมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงประกอบกับมีการสั่งการแบบบนลงล่างทำให้เมื่อถึงระดับปฏิบัติการนโยบายนั้นๆจึงไม่สามารถทำได้จริงข้อมูลข่าวสารต่างๆจึงไม่สามารถเข้าถึงเกษตรกรผู้ได้รับความเดือดร้อนนอกจากนั้นยังมีขบวนการไอ้โม่งนายทุนใหญ่ที่ยอมจ่ายเงินใต้โต๊ะเพื่อให้ได้สัมปทานน้ำแบบลับๆจากข้าราชการกังฉินในพื้นที่ซึ่งระบายน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรของตนเอง
คิดจากข้างล่างอ่ะ คิดจากพวกชาวไร่ชาวนาเอง ผมอยากให้เห็นเลยถ้าคิด นโยบายที่จะนำไปสู่การปฏิบัติได้การมีส่วนร่วมสำคัญมาก ให้เขาคิดแล้วนี่แหละผมว่าสิ่งที่รัฐบาลคิดเนี่ยถึงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยก็เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ถึงไง มันไม่มีแรงจูงใจอะไรเลยมันก็เหมือนเดิมๆอ่ะ เมื่อ มีการประชุมวางแผนแล้วก็การจัดการน้ำระหว่างผู้ใช้น้ำไม่ว่าเกษตรทุก ไม่ว่าชาวนาหรือว่าชาวไร่ชาวนาทุกทั่วไปนะก็มีระบบของมันอยู่เพียงแต่ว่าใน ในกรอบที่กำหนดไว้นั่นนะนะฮะ บางทีมันก็มีการ ตกลงกันใต้โต๊ะบ้างหมายถึงว่ารอบนี้ไม่เปิดนะหรือว่าน้ำไม่เพียงพอนะแต่ว่ามันก็มี ผู้ใช้น้ำหลาย ผู้ผู้บริโภคกันหลายประเภททั้งอุตสาหกรรมทั้งประปาต่างๆพวกนี้นะ มันก็มีการที่ใช้พลัง
กำลังภายใน
ภายในบ้างมีให้มีอันนี้มี
แนวทางเรื่องของบ่อน้ำหมู่บ้านนะคะตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นหนึ่งในแนวคิดที่บรรดานักวิชาการมองว่าจะเป็นอีกหนึ่งในแนวทางที่สามารถช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนและเหมาะสมกับสภาพภูมิสังคมอย่างแท้จริงค่ะ คือทุกภาคส่วน อาจารย์ปราโมทไม้กลัดสปชอดีตอธิบดีกรมชลประทานบอกว่าแนวคิดเรื่องบ่อน้ำประจำหมู่บ้านเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามแนวคิดทฤษฎีเกษตรแผนใหม่เป็นยุทธศาสตร์ที่ต้องทำมากกว่าการคิดสร้างเขื่อนเพราะแนวคิดดังกล่าวเป็นการนำเอาทรัพยากรท้องถิ่นที่มีอยู่มาปรับปรุงเพิ่มเติมใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสอดคล้องกับสภาพภูมิสังคมของประเทศซึ่งตั้งอยู่ในเขตมรสุมและถือเป็นข้อได้เปรียบซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อวิถีของประชาชนตามที่ในหลวงได้ทรงเน้นย้ำซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งระยะยาวได้อย่างยั่งยืนแต่ที่ผ่านมายังไม่มีรัฐบาลใดรับเอาพระราชดำรินี้ไปดำเนินการอย่างจริงจังมีเพียงการแก้ไขปัญหาแบบเฉพาะหน้าและมุ่งเพียงการสร้างเขื่อนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนรูปแบบอื่น
อืม
น้ำกินน้ำใช้น้ำประจำหมู่บ้านเนี่ยยังพอทำได้ ผมเรียกว่าเป็น สระเก็บน้ำประจำหมู่บ้านประจำชุมชน อันนี้ต้องทำทำใช้พื้นที่ยี่สิบไร่สามสิบไร่เป็นที่ชาวบ้าน แล้วแลกเปลี่ยนอะไรกัน ซื้อที่อะไรแต่ขุดเป็นสระเก็บน้ำแสนลูกบาศก์เมตรสองแสนลูกบาศก์เมตร กระจายให้ทั่ว อันนี้ทำได้ แต่เนี่ยเราไม่ได้ทำ เนี่ยอันนี้แหละครับปฏิรูป การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำก็เสนอยุทธศาสตร์ อันนี้บอกยุทธศาสตร์นี้ท่านต้องคิดแบบนี้เขื่อนเคยเราทำไม่ได้แล้วอย่าไป มุ่งนักเลย
สิ่งที่สำคัญที่อดีตอธิบดีกรมชลประทานได้เน้นย้ำคือการเร่งสร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชนได้เข้าใจธรรมชาติรู้เท่าทันธรรมชาติและเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติได้อย่างผสมกลมกลืนซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลจำเป็นต้องเร่งดำเนินการเช่นเดียวกับแนวคิดในการสร้างบ่อน้ำประจำหมู่บ้านเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปีด้วย แม้ว่ารัฐบาลจะมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่ชัดเจนแต่หากไม่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติจริงได้ก็อาจส่งผลกระทบกับชาวนาและภาคเกษตรกรรมซึ่งถือเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและทำให้ความสามารถในการแข่งขันในเวทีเศรษฐกิจโลกนั้นอ่อนแอลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้วิเชียรหลงละเริงถ่ายภาพฟริดาเหล่าพัชรกุลรายงาน
และจากสภาพปัญหาภัยแล้งรวมถึงการขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางไม่มีน้ำในการทำนาครับแต่ด้วยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้เกิดโครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้าขึ้นซึ่งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้มากทีเดียวครับ
ที่โครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้า อันเนื่องมาจากพระราชดำริของมูลนิธิชัยพัฒนาในอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ที่นี่มีความจุน้ำทั้งหมด สามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งขณะนี้มีปริมาณน้ำอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถระบายน้ำออกไปได้อีก สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ โดยมีพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ สองหมื่น ไร่ ประชาชนกว่า เจ็ดร้อย ครัวเรือน โดยนายชูชาติสุวัฒนางกูล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานปทุมธานี กล่าวว่าสระเก็บน้ำพระรามเก้าเปรียบเสมือนแก้มลิงที่กักเก็บน้ำไว้บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในฤดูแล้ง มีเนื้อที่ทั้งหมด สองพันแปดร้อย ไร่ เนื้อที่ผิวน้ำ สองพันสี่ร้อย ไร่ เก็บน้ำได้ สามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร แก้มลิงดังกล่าวเมื่อถึงช่วงฤดูฝนจะมีน้ำเข้ามาสู่คลองรังสิตประยูรศักดิ์ คลองระพีพัฒน์ ซึ่งโครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้าจะกักเก็บน้ำไว้จนเมื่อถึงฤดูแล้ง จึงนำน้ำที่นี่ออกมาใช้ ระบายส่งไปตามคลองต่างๆ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้ โดยเฉพาะในปีนี้ที่มีปัญหาภัยแล้งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มีพระกระแสรับสั่งให้ระบายน้ำออกจากโครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้า ส่งน้ำให้เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง จนชาวนาและเกษตรกรซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ จนเรียกว่าเป็นน้ำพระราชทาน
สระเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีระดับเก็บกักเนี่ยฮะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเราขอพระราชานุญาตสูบน้ำนะครับ จากสระเก็บแห่งนี้นะฮะประมาณ สาม ล้าน นะครับ แล้วก็อีก สองแสนโดย สาม ล้านแรกเนี่ยนะฮะที่ทางกรมชลประทานดำเนินการสูบน้ำแห่งนี้อยู่เนี่ยเป็นการเพื่อบรรเทาพื้นที่การเกษตรนะฮะโดยช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรม สาม ล้านนี่ใช้ระยะเวลา สอง เดือนซึ่งสมเด็จพระเทพท่านรับสั่งไว้ว่าหากสามล้านและช่วงระยะเวลาสองเดือนที่จะผ่านที่ที่จะมาถึงเนี่ยหากยังไม่พ้นวิกฤต ในเรื่องของภัยแล้งอันมีความจำเป็นที่จะต้องนำน้ำออกไปซึ่งการนำน้ำออกไปเนี่ยจะมีผลกระทบต่อคันดินและคันถนนโดยรอบสระอาจจะเกิดความเสียหายซึ่งสมเด็จพระเทพท่านก็รับสั่งไว้ว่าเสียหายไม่เป็นไรเดี๋ยวมาซ่อมกันทีหลังอีกทีหนึ่ง นะครับดังนั้นคือเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะที่ทรงห่วงใยนะถึงประชาชนและราษฎร
นายประทีปนันทไพบูลย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี กล่าวว่า หลังจากโครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้าระบายน้ำออกสู่คลองระพีพัฒน์ในตำบลคลองหก มีการประชุมและจัดสรรเวลาเพื่อให้ชาวนาในแต่ละหมู่ ได้วิทน้ำในที่นาของตนเองซึ่งตำบลคลองหก มีทั้งหมด สิบสี่ หมู่ แต่ละหมู่จะวิทน้ำได้หมู่ละหนึ่งวัน เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา สลับกันไปจนครบทุกหมู่ มีการสลับเวรยามตรวจตราทุกคืน เพื่อห้ามไม่ให้ชาวนาวิทน้ำเกินเวลาที่กำหนด โดยเชื่อว่าจะสามารถผ่านวิกฤตภัยแล้งนี้ไปได้ ชาวนาจะมีน้ำเลี้ยงข้าวได้จนถึงต้นเดือนสิงหาคมนี้ ที่คาดว่าจะมีฝนตกลงมาตามธรรมชาติ
จากก็ปล่อยจากน้ำสระน้ำพระรามเก้ามา ตั้งแต่หมู่หนึ่งยันหมู่สิบสี่ครับ แล้วตอนนี้ ปล่อยจากหมู่หนึ่งถึงหมู่สิบสี่นะฮะเขาจะลักษณะว่าชาวบ้านนี่ต้องรอน้ำนอนหนึ่งคืนนะฮะแล้วก็จะวิทย์แบ่งเป็นโซน หมู่หนึ่งก็ ก็หนึ่งวันนะฮะตั้งแต่ประมาณ หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นครับส่วนใหญ่จะมีเวรตรวจฮะเวรตรวจของกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาจะตรวจเฉพาะทุกคืนเลยฮะ
ครับ
ฮะก็คอยดูกันนะก็ช่วยรักษากัน ว่าหมู่ไหน ก็ส่วนใหญ่จะดูแลกับตัวกันเองฮะเพราะมันในตำบลคลองหกนี่มันมีหมู่หนึ่งถึงยันหมู่สิบสี่ครับ ส่วนใหญ่ก็ช่วยดูแลกันเพราะกำนันเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจัดการนะ ช่วยตรวจเวรยามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้านนางพัชนีศรีปทุม ชาวนาหมู่ สิบเอ็ด ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี กล่าวว่า ตนเองมีที่นาทั้งหมด หนึ่งร้อย ไร่ นาทั้งหมดได้หว่านข้าวไปหมดแล้ว ขณะนี้ต้นข้าวกำลังตั้งท้อง พร้อมที่จะออกรวง และสามารถเก็บเกี่ยวได้ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ขณะนี้ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก ฝนไม่ตกตามฤดูกาล แต่ได้น้ำพระราชทานจากโครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้า จึงช่วยให้ต้นข้าวในนายังไม่แห้งตายในระหว่างนี้
นากี่ไร่อะครับ
ร้อยไร่ค่ะ
ร้อยไร่เป็นไงบ้างตอนนี้
ก็มีผลกระทบค่ะ
สถานการณ์น้ำ
วิทย์น้ำไม่พอเพียงค่ะ อยากให้ขยายเวลาในการวิทย์เป็นหนึ่งวันเป็นสองวันนะคะ เพื่อคนที่อยู่นาท้ายๆ นาที่พื้นที่ท้ายๆจะได้รับข้าวรับน้ำที่ดีอะค่ะ
ถ้าไม่ได้น้ำเข้ามาในช่วงนี้เลยเนี่ย นาจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ขาดทุนประมาณเกือบสี่แสนนะคะ ลงทุนไปสามแสนกว่าบาทแล้วค่ะ ก็ล้มละลายได้
เราได้น้ำ ซึ่งปล่อยมาจากโครงการในพระราชดำริอ่างเก็บน้ำ ของในหลวงตรงนี้คิดว่าช่วยเราได้มากขนาดไหนครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ มากมากแบบเหมือนคนไม่มีความหวังแล้วอะค่ะ แล้วได้น้ำมานี่แบบ เป็นสิ่งที่ดีช่วยได้มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ขอให้ท่านทรงพระเจริญ แล้วก็ตัวแทนของคลองหกทุกคน จะจงรักภักดีต่อท่าน จะรักในหลวง สามัคคีร่วมใจกันค่ะ เพื่อท่านค่ะ
ทั้งหมดนี้คือหนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่พระราชทานให้กับพสกนิกรชาวไทย รวมถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเห็นถึงปัญหาภัยแล้งที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคต จนมีโครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้าขึ้นมาแก้ไขปัญหาภัยแล้งดังกล่าว บรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาได้เป็นอย่างยิ่ง ปราโมท มูฮัมหมัดถ่ายภาพ มนตราอุดอ่าง ทีมข่าวอาชญากรรม NEWS วัน รายงาน
ถือเป็นโครงการที่สามารถแก้ปัญหาน้ำได้อย่างยั่งยืนนะครับ แต่คงต้องฝากไปถึงรัฐบาลให้ดูแลบริหารจัดการน้ำอย่างถูกต้องเหมาะสม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำอีกในปีหน้าครับ